สวัสดีค่ะสาวๆ Women ไทยกลับมาพบกับคิตตี้อีกครั้งค่ะ เคยเป็นกันไหมคะสาวๆเวลาทาเล็บยิ่งเร่งรีบ ยิ่งเลอะขอบขอบจะทำยังไงไม่ให้เลอะขอบขอบนะคะ วันนี้นะคะคิตตี้มีเทคนิคง่ายๆค่ะ คือเราจะใช้กาวนะคะ ทาให้ทั่วขอบเล็บนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราจะทาเล็บถึงจะทาเลอะยังไงก็ไม่เป็นไรเพราะเราจะดึงกาวออกมาได้นะคะ สาวๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะต้องทำยังไง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะทาเอากาวมาทา ตรงขอบนี่เอาเริ่มนี่คือคิตตี้ทำไปแล้วนะคะ รอบนึงแต่วันนี้จะมาโชว์ให้ดูเล็บนึงนะคะ ทากาวตรงกับขอบเลย ขอบนิ้วเนาะ ทาให้ทั่วนิ้วนะคะ ตรงกับขอบปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมเอ่ย จะเห็นว่าทำแอบเลยนะคะ ไม่เป็นไร เพราะเราจะ เอาออกได้ง่ายมาก เห็นไหมคะ ใช้ cotton bud เกี่ยวออกด้านอย่างนี้นะคะทำไปเสร็จแล้วต้องรอแห้ง รอแห้งสักพักหลังจากที่แห้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เลือกสีได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ทาให้ทุกนิ้วนะคะ
จะเห็นว่าจะแกล้งทำให้เลอะนะคะไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลเลย นี่เห็นไหมคะว่าคิตตี้ก็ทำเลอะด้วย มือใหม่หัดทาก็ทำได้นะคะนี่เลย
ตอนนี้นะคะคิตตี้ก็จะรอเล็บแห้งนะคะ จะเห็นได้ว่าคิตตี้ทำเลอะด้วยเลอะขอบขอบ เห็นไหมเอ่ยอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างตาดา วันนี้ก็เลอะเนาะเห็นไหม เลอะหมดเลย และตอนนี้เล็บของเราก็แห้งแล้วนะคะ เรามาลองดูเลยค่ะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง ลอกออกมาเลยค่ะลอกกาวมา ลอกกาวมาให้ครบทุกอันเลย เห็นไหมเอ่ย ลอกจึ๊บจึ๊บ อุ้ยเป็นไงล่ะ แจ่มมาก เดี๋ยวนะ กาวแอบติดมือ อันนี้ไม่แห้งดิ จริงๆแล้ว โอเค ตึ๊ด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  เห็นไหมเอ่ย เอาเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ เราต้องทำฝั่งไหนนี่ ทำยังไงให้เห็นดี ทำงี้ใช่ไหมคะ โอ้ย นี่ไง เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยและง่ายทีเดียว สาวๆแม่นำไทยลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้คิตตี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย